เดรัจฉานเป็นสัตว์ เราเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน มีจิต มีชีวิต และมีวิญญาณ มีสัญชาตญาณ มีความเป็นไป แต่ถ้าเมื่อไร เป็นเดรัจฉาน วิชา คือวิชานั้นเป็นเดรัจฉาน แปลว่าเดรัจฉานนั้นเป็นแต่เพียงร่างกาย สังขารเท่านั้น แต่นำวิชาก็คือนำเจตนาอันชั่วร้าย ของผู้ท่องคาถาหรือวิชานั้นๆส่งมา เมื่อเขาต่อย เขาก็จะปล่อยพิษเข้ามาในร่างกาย พิษนั้นก็จะกลายเป็นโลหะเช่นตะปู หรืออื่นๆ
สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่าน สำหรับตอนนี้แกะดำคัมภีร์ชีวิต จะขอแบ่งปัน ความรู้ที่ ท่านทั้งหลาย ควรจะต้องรู้ ความรู้เกี่ยวกับการจัดการ กับเดรัจฉานวิชา และก็ป้องกัน เดรัจฉานวิชา ทำไมเราเรียกว่าเดรัจฉานวิชา วิชานั้นเป็นความรู้ที่ดี แต่มันก็มีวิชา ชนิดหนึ่ง ที่ คนบาป เขาจะนำไปดัดแปลง แล้วก็นำมาใช้งาน เพื่อเบียดเบียน ถามว่า นี่คือความเชื่อใช่ไหม ถ้าบอกว่าความเชื่อ ก็น่าจะได้อยู่ แต่ว่า ไม่เชื่อ แล้วโดนไหม โดน เชื่อหรือไม่เชื่อก็โดน เพียงแต่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเอง วิชาที่เป็นมนต์ดำนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะมี คำบริกรรม และ การกำหนด จิต ด้วยการเพ่ง เราเรียกอย่างหนึ่งว่ากสิณ กสิณในความหมายก็คือการเพ่งอย่างใดอย่างหนึ่งโดยบริสุทธิ์ เช่น เพ่งน้ำ โดยบริสุทธิ์ เพ่งไฟ โดยบริสุทธิ์ เพ่งลมโดยบริสุทธิ์ หรือแม้แต่กระทั่งเพ่งดิน โดยบริสุทธิ์ ก็ไม่ง่ายนักท่าน ที่จะมีใครสักคนหนึ่งสามารถที่จะ เพ่งกสิณหรือทำให้เกิดความบริสุทธิ์ แล้วก็ นำความบริสุทธิ์นั้นมากำหนดเป็นพลังงาน หลายคนก็ ตั้งข้อสังเกต แล้วก็ ตั้งข้อสงสัยว่า วิชาพวกนี้นี่ ทำไมมันถึงเบียดเบียนผู้อื่นได้ ก่อนอื่นต้องบอกให้พวกท่านรู้เสียก่อนว่า วิชาพวกนี้เป็นวิชาแปด ว่าด้วยฤทธานุภาพ ว่าด้วยพลังงาน ไม่ได้หมายความว่า เชื่อไม่เชื่อ จะไม่มี มันเป็นพลังจิตชนิดหนึ่ง ที่ประกอบไปด้วย มนต์อาคม และ ยังมี อื่นๆเช่นศาสตร์ หรือไสยต่างๆมาประกอบด้วย วิชาเหล่านี้ อยู่ในกลุ่มผู้ที่เรียนวิชาอาคม เรียนธรรมต่างๆ แล้วก็นำมาใช้ กับผู้คน ที่บริสุทธิ์ ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเอาไปใส่ ทำใส่บุคคล ให้มีอันเป็นไปให้เจ็บให้ไข้ เสร็จก็ตัวเองก็เสนอตัว เป็นผู้ถอดผู้ถอน เราเลยเรียกว่ามี สันดานเป็นเดรัจฉาน มีวิชาที่ดีแต่มีขันธสันดานเป็น เดรัจฉานเป็นของต่ำเป็นผู้ขวาง ไม่นำวิชาความรู้ไปใช้ในประโยชน์ที่สมควร แกะดำคัมภีร์ชีวิตเจอ เหล่านี้มาเป็นประจำ เจอจนอธิบายได้ ว่า แต่ละอย่างแต่ละอย่างที่ส่งมา ส่งมาจากความคิดแบบไหน บริกรรมอะไร หรือกำหนดอะไร ใช้ชื่อของเราใช้รูปของเรา หรืออะไรต่อมีอะไรมากมาย ดังนั้น คลิปนี้ เป็นวิทยาทาน ท่านที่เชื่อ หรือท่านที่ไม่เชื่อก็ช่าง แต่ให้รู้ว่า มีจริงๆและ ประเทศไทย เป็นประเทศที่มีการนำวิชาที่เป็นเดรัจฉาน มาใช้ทุกชนชั้น การเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ตายไป จำนวนหนึ่ง ล้วนแล้วเกิดจากเดรัจฉานวิชาทั้งสิ้น เราจะแก้ไขยังไงดี จะป้องกันยังไงดี เราก็ไม่แก้ไขอะไรมากมายนักหรอกท่าน เพียงแต่ว่า เราต้องหมั่นสวดมนต์ภาวนา เพราะว่าการสวดมนต์ภาวนา เราจะมีเทวดามารักษา เราจะมีพระภูมิเจ้าที่มารักษา จะมีอะไรต่อมีอะไร ที่เขาเหนือกว่าเดรัจฉานวิชา มาคุ้มครองดูแลเรา หากมีผู้ใดประสงค์ร้ายต่อเรา ท่านเหล่านั้นก็จะมาป้องกันเรา และหากเราไม่เป็นอะไรจากการที่เขากลั่นแกล้ง สิ่งของเหล่านี้มันก็จะย้อนกลับไปหาผู้ที่กระทำมา นั่นหมายความว่าการส่งเดรัจฉานวิชามาเพื่อทำร้ายผู้อื่น เป็นดาบสองคม ถ้าเราทำร้ายเขาไม่สำเร็จ สิ่งที่เราส่งมาจะกลับไปทำร้ายเรา อย่างที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตทำให้ท่านดูอยู่นี้ เป็นตัวอย่าง เราเรียกว่าการดองด้วยน้ำตาเทียน น้ำตาเทียนนั้นประกอบด้วยเปลวไฟ บริกรรมด้วยพระคาถาที่เป็นเมตตา เมตตานะ ไม่ใช่คาถาทำลายเลย แต่ด้วยความที่เขาเป็นสิ่งอันเลวร้ายชั่วร้าย เขาจะไม่สามารถรับความดีอะไรได้ ยิ่งแผ่เมตตามากเท่าไหร่ เขายิ่งทรมานมากเท่านั้น ฉะนั้น ผู้ที่เรียนเดรัจฉานวิชา แล้วส่งเดรัจฉานวิชาไปเพื่อทำลายผู้อื่น ก็ต้องระวังด้วยนะ เพื่อทำลายเขาไม่ได้ แล้วจะกลายเป็นเผาผลาญตัวเอง ตกนรกทั้งเป็นก่อนตาย จะเผาผลาญทรมานมาก ดังนั้นคลิปนี้นี่ แกะดำคัมภีร์ชีวิตทำเป็นวิทยาทาน แล้วก็ส่งข่าวไปหาผู้ที่เป็นเจ้าของเดรัจฉานวิชาว่าทำมาใหม่ มันไม่สำเร็จนะ ทำมาอีกครั้งนะ เพื่อจะสำเร็จ ถ้าพระพุทธคุณไม่สูงส่งจริงๆ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ใช้พุทธังสรณังคัจฉามิ ปราบเดรัจฉานวิชา ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกองค์ ใช้เมตตาพรหมวิหารจัดการเดรัจฉานวิชา นำพาพวกนั้นลงสู่ประตูนรกแล้วตกนรกก่อนตายกันทั่วทั่ว ถ้าอยากจะตกนรกทั้งเป็นอีก ก็ทำมาใหม่นะ จะรอ